มาครับคลิปนี้พามาดูเบื้องหลังนะครับ ตู้10นิ้วนะครับ ตู้เป็น part นะครับตัวนี้เป็นระบบมิกเซอร์นะครับจะเป็นมิกเซอร์ใหญ่มิกเซอร์เล็กก็ได้นะครับ ลูกค้าทักเข้ามาถามว่าอยากเห็นตู้ดิบๆนะครับ ถ่ายให้ดูแต่ตู้ที่เสร็จแล้วนะครับ ว่าอยากเห็นตู้ดิบๆนะครับเบื้องหลังเป็นยังไงเอาให้ดูเลยครับนี่ครับ งานนะครับอย่างนี้เลยครับ ไม้หนา15มิลนะครับยิงน็อตโบ๊เก็บงานอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะประกอบนะครับตามคิวให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้10นิ้วนะครับ R2K นะครับ10นิ้วนะครับแม่เหล็ก156นะครับแม่เหล็ก2ชั้นนะครับแล้วก็จะเป็นเสียงกลางนะครับ 6.5 นิ้ว R2K 2 ดอกนะครับแล้วก็แหลมนะครับ R2K นะครับ2ดอกนะครับ แหลม4นิ้วนะครับ2ดอกนะครับ port ก็จะเป็น port หน้านะครับแนวเสียงคือรถยนต์เลยนะครับเพราะว่า power ขับ sub เป็นของรถยนต์นะครับ แล้วก็ sub ก็เป็นของรถยนต์นะครับ บอร์ดเสียงกลางจะเป็นบอร์ดบลูทูธนะครับเสียงกลางแหลมเป็นรถยนต์ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟบ้านนะครับ ร้องคาราโอเกะนะครับบลูทูธแฟลชไดรฟ์ทุกอย่างครบวงจรนะครับถ้ามีมิกเซอร์ก็คือครบวงจรแล้วนะครับ ดังนั้นแนวเสียงคือรถยนต์นะครับเบสรถยนต์เลยนะครับเสียง sub เสียงกลางแหลมคือรถยนต์นะครับสามารถเปิดกลางแจ้งได้นะครับ แต่เป็นระบบไฟบ้านนะครับไม่สามารถใช้แบตเตอรี่ได้นะครับ เพราะว่านะครับ มันกินไฟนะครับ นี่คือตู้นะครับ sub นะครับเป็นตู้เป็น part นะครับ sub 10 นิ้วนะครับนี่ฮะ port ก็ออกด้านหน้าอย่างนี้นะครับ นี่ดูเบื้องหลังนะครับ วิธีการขึ้นงานก็สไตล์รถยนต์เลยนะครับไม้หนา15 มิลนะครับ โป๊เก็บงานทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ งานที่ออกมาก็ตามรูปที่ท่านเห็นนะครับ ก็จะมี2สีนะครับจะเป็นสีดำนะครับกับสีแดงเลือดนกนะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับจะเลือกแบบไหนก็ แล้วแต่เรานะครับ ชอบแบบไหนก็สั่งได้นะครับ ช่างเริงมีหน้าร้านนะครับอยู่ที่ซอยกำนันแม้นนะครับ ซอยกำนันแม้น28นะครับเอกชัย36นะครับมีหน้าร้านนะครับ ท่านใดที่จะมารับหน้าร้านก็สามารถมารับได้นะครับ หรือจะสั่งทำนะครับแล้วก็ให้จัดส่งทั่วประเทศนะครับก็สามารถส่งได้ทั่วประเทศนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับลูกค้า นี่คือบริเวณหน้าร้านนะครับ แล้วก็ห้องทำงานนะครับนี่ก็ห้องตัดไม้ห้องทำงานนะครับนี่ครับ นี่ก็ ห้องที่ท่านทำงานนะครับ ส่วนงานที่ทำนะครับก็ใช้เครื่อง CNC ในการตัดนะครับนี่คือเครื่อง CNC นะครับ อันนี้ก็เก็บไว้นะทำความสะอาดห้องอยู่นะฮะ เห็นนะครับ นี่ฮะ งานแผงประตูงานซาวเครื่องเสียงรถยนต์ทำหมดนะครับตู้บลูทูธเครื่องเสียงรถยนต์รับทำหมดนะครับ จะเข้ามาคุยกับช่างเริงที่หน้าร้านก็ซอยกำนันแม้น28นะครับ โอเคนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากเห็นเบื้องหลังนะครับก็ถ่ายให้ดูนะครับผมนะครับขอบคุณครับ